สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ชาวราศีพิจิก ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกาถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม ท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ ลัคนาพิจิกก็สามารถรับฟังคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ชาวราศีพิจิกทุกท่านคะ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิ่งใดจะให้โชคให้ลาภแก่ท่าน และแน่นอนค่ะ ไหนๆเราก็ทำคลิปแล้ว จะไม่ทำบอกแค่ว่าสิ่งใดจะให้โชคให้ลาภเพียงอย่างเดียวนะคะ เพราะว่า จะบอกด้วยนะคะว่าการงานและการเงินของท่านช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง เพราะหากมีเรื่องที่ท่านจะต้องระมัดระวังท่านจะได้ไม่ประมาทนั่นเองค่ะ สิ่งใดที่ท่านกำลังทำอยู่นะคะ บอกว่าจะสำเร็จท่านจะได้ไม่ท้อแท้ หากเมื่อวันใดที่ท่านเจอกับปัญหานั่นเองนะคะ เอาละค่ะในเรื่องของการงาน ชาวราศีพิจิก ท่านเป็นคนที่สมองใสเรียนรู้อะไรได้ไวนะ ช่วงนี้ท่านเป็นคนที่เก่ง ด้านการใช้ไอเดียและความคิด ไอเดียดีค่ะ ไอเดียใหม่ๆจะเกิดขึ้น ถ้าไอเดียใดก็ตามท่านสามารถทำได้ และไม่ต้องใช้เงินในการลงมือ อ่า ลงทุนลงแรงนะคะ คือไม่ต้องใช้เงินใช้แค่ไอเดียใช้แค่แรงกายทำได้เลยนะคะ ถ้าสิ่งนั้นถูกต้องไม่ผิดกฎหมาย ไม่เบียดเบียนใคร และต่อมาท่านเป็นคนที่ มีเสน่ห์ เป็นคนที่คาดการณ์อะไรมักจะถูกต้องและแม่นยำเสมอ เป็นคนที่เฉลียวฉลาดมากๆทันคน อ่านเกมได้ไม่มีใครสามารถหลอกลวงหรือว่าทำอะไรท่านได้เลยนะคะ ท่านเป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่รู้เล่ห์เหลี่ยมทันคน เอาตัวรอดเก่งมากช่วงนี้ นะคะ การทำงานก็ถือว่า รับมือกับงานต่างๆได้ดี และที่สำคัญท่านจะเป็นคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ มีสติมากขึ้น ไม่ใจร้อนวู่วามเหมือนช่วงที่ผ่านมานะคะ ถ้าท่านจะตัดสินใจอะไรก็ตามที่ผ่านมา ท่านตัดสินใจรวดเร็ว แต่ช่วงนี้ท่านจะเกิดความ เอ๊ะ ก่อนอันดับแรก และท่านจะคิดแล้วถึงจะตัดสินใจนั่นเองนะคะ โอ้ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่น เป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอพรแล้วลงมือทำมักจะประสบความสำเร็จ ต่อมาท่านเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ คำพูดคำจาหนักแน่นน่าเชื่อถือ ท่านใดที่เป็นเซลล์นายหน้า เป็นพ่อค้าแม่ขายทำงานเป็นตัวกลางตัวแทนต่างๆ ช่วงนี้จะประสบความสำเร็จในด้านการงาน ถ้าทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมและท่านเป็นผู้นำกลุ่ม หรือท่านใดที่นั่งตำแหน่งสูงๆ มีลูกน้องบริวารคุมคนเยอะๆ โอ้ยช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะสบายใจในเรื่องของการทำงานนะคะ เพราะว่า ลูกน้องบริวารไม่ค่อยนำปัญหามาให้หนึ่งอาจจะเกิดจากการที่ว่าท่านรอบคอบและรัดกุมมากขึ้น เวลาที่ท่านจะให้งานใครท่านจะดูคน คือเลือกที่จะใช้คน และจะอธิบายจะมีสติจะนิ่งขึ้น ส่งผลให้คนรอบข้างสามารถทำตามที่ท่านนั้น สามารถทำตามที่ท่านนั้นบอกได้ถูกต้อง ไม่ ไม่มีใครกล้าออกนอกกรอบ ท่านจะเป็นคนที่ คนให้เกียรติ คนจะเกรงใจท่านจะมีเครดิตในงานโดยสายงานที่ท่านทำ ถ้าท่านนะคะรับราชการ สายงานราชการ พนักงานประจำ พนักงานออฟฟิศ รัฐวิสาหกิจ ช่วงนี้ท่านจะรับมือกับงานต่างๆได้ดี งานเสร็จเร็วด้วยสำหรับบางงานนะคะ เพราะว่าความคิดของท่านลื่นไหลทำอะไร มักจะไม่พลาด เป็นคนที่ทำงานเก่งฝีมือดี ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือด้วย นะคะ เป็นคนที่ มีวาทศิลป์ในการใช้คำพูด ท่านจะได้รับข่าวดี ถ้าท่านใดนะคะ กำลังพูดคุยเรื่องสำคัญ หรืออาสมมุติถ้ามีสัมภาษณ์งาน ดีลงาน พรีเซนต์งาน โอ้ ช่วงนี้ท่านจะมีข่าวดีนะคะ สิ่งที่ท่านทำลื่นไหลมากขึ้น คาดหวังสิ่งใดมักจะสำเร็จ ลงมือทำให้เต็มที่แต่อย่าประมาทก็พอค่ะ สายมูนี่ช่วงนี้มู มูแล้วดี มูแล้วได้นะคะแต่มูแล้วต้องลงมือทำด้วยนะ ไม่ได้ ไม่ได้แนะนำให้ใครงมงายนะคะ แต่บางครั้งด้วยเพื่อความสบายใจนะคะ บางท่านก็ หลีก หลีกเลี่ยงไม่ได้ และว่าใครไม่ได้ด้วย เรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนของจิตใจ บางท่านก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะมีความสุขกับการทำงานนะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่งทำงานดี จะได้ช่วยเหลือคนอื่นด้วย จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่าน มีดวงได้ติดต่อกับคนทางไกล ชาวต่างชาติ หรือไม่ก็ต่างจังหวัด บางท่านจะได้รับข่าวดีจากต่างประเทศนะคะ ท่านใดที่ทำงานกับชาวต่างชาติช่วงนี้ จะมีข่าวดีบางอย่างเกิดขึ้น หรือบางท่านก็จะได้เดินทางไปต่างประเทศค่ะ ทีนี้ในเรื่องของการเงินนะคะ ชาวราศีพิจิก การเงินของชาวราศีพิจิกใช้คำว่าไม่น่าเป็นห่วง การเงินของท่านหมุนได้ง่ายหมุนได้คล่อง ท่านเป็นคนที่หาเงินเก่ง เป็นคนที่เฉลียวฉลาด บางท่านนะคะ จะค้นพบช่องทางใหม่ๆ ด้านการทำงานหาเงินเพิ่ม พบช่องทางการขายสำหรับท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย และทำกำไรได้ดีด้วย นักลงทุนก็มีโอกาสพบช่องทางใหม่ๆ ด้านการลงทุน หรือว่าบางท่านเป็นนักธุรกิจ ช่วงนี้ถ้าท่านกำลังเจรจากับลูกค้าจะประสบความสำเร็จนะคะ มีดวงได้เงินพิเศษการเงินถือว่าไหลเข้ามาดี การเงินไหลเข้ามาดี เงินไหลมาเทมา มีดวงได้หยิบจับเงินก้อนโต สำหรับท่านใดที่ตั้งใจเอาไว้ว่าอยากจะทำเรื่อง ขอกู้ยืมเงิน หรืออยากจะขอกู้ยืมเงินกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านรักและเคารพ จะประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าท่านนั้นอยากจะได้เงิน ขอเพียงท่านทำเต็มที่ ท่านจะได้เงินนั้นมาในที่สุดค่ะ เป็นคนที่เก่ง ไหวพริบดี เป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่ถ้าท่านจะใช้ คือท่านเป็นคนที่พูดจาโน้มน้าวจิตใจคนได้ดี เป็นคนที่น่าเชื่อถือ คนจะเชื่อ บางท่านนี่กู้ยืมไม่น่าจะสำเร็จกลับสำเร็จ หรือไม่ก็มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือท่านด้านการเงิน โดยที่ท่านไม่ได้ร้องขอ มันเหมือนมีบางอย่างไปโดนจิตโดนใจเขา ให้ถามไถ่ท่านเรื่องเงินเงินทองทอง หรือว่าติดต่อท่านมา มันเหมือนกับว่าใจสื่อกันได้ คนที่มีสายสัมพันธ์เกี่ยวพันกันน่ะ คนที่ คือ คือพูดง่ายๆ ท่านท่านจะแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ถ้าท่านนึกถึงใครก็ตาม คนนั้นจะติดต่อท่านมา ถ้าท่านนึกถึงเงินอะไรสักอย่างหนึ่ง นะคะ มันเหมือนกับว่า พลังงานในตัวท่าน จะคอยบอกคอยเตือนท่านว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้น ถ้าท่านเงินกำลังมีปัญหา มันจะมีบางสิ่งบางอย่างโดนจิตโดนใจท่านนึกถึงเงินจากตรงนั้นจากตรงนี้ ทั้งๆที่พี่ผ่านมานะคะ ท่านคิดไม่ได้นะ อ่ะแต่อยู่ๆช่วงนี้นะคะ เอ๊ะวันนี้เดือดร้อนเรื่องเงิน เพราะว่าอีกวันสองวัน คือคิดมากเลย อีกวันสองวันจะมีรายจ่ายสำคัญเข้ามาและท่านไม่มีเงิน มีก็มีไม่พอ และจำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายในชีวิตประจำวันใช่ไหมคะ อยู่ๆมันจะมีบางอย่างอะมาโดนจิตโดนใจทำให้ท่านนึกถึงว่า เออ ท่านเคยได้เงินจากตรงนี้นะ เคย คนนี้เคยช่วยเหลือท่านนะ ทั้งๆบางครั้งมันเหมือนเส้นผมบางภูเขาอะ เรื่องบางอย่างนะคะ ใกล้ตัวท่าน แต่เวลาที่ท่านนั้นเจาะจงที่จะคิด คิดไม่ออก แต่เวลาที่ท่านสบายสบายอยู่ๆก็แวบขึ้นมา หรือว่านั่งดูทีวีอยู่ดีๆก็แวบขึ้นมาว่าท่านจะต้องหาเงินจากตรงนี้นะจากตรงนั้นนะ คือดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ท่านจะแคล้วคลาดและปลอดภัย จะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้เงินในวันที่การเงินของท่านนั้น คือใช้คำว่าวิกฤตนะคะอ่ะเป็นอันว่าช่วงนี้ท่านจะโชคดี ทั้งเรื่องของการงานและการเงินนะคะ เป็นคนที่หมุนเงินได้หมุนเงินคล่อง แต่ให้ระวังการให้คนอื่นกู้ยืมเงิน ช่วงนี้ท่านจะตกเป็นเป้าหมายของคนที่เขาลำบากเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ให้ท่านระมัดระวังเรื่องนี้ให้มากๆ จะช่วยเหลือใครสักคน จะต้องช่วยด้วยเหตุด้วยผล อย่าช่วยเพราะสงสาร ท่านจะได้ไม่เสียใจในภายหลังนั่นเองค่ะ โดยภาพรวม หนึ่งถึงสิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ ชาวราศีพิจิก ท่านจะมีข่าวดีทั้งเรื่องงานและเรื่องเงิน แก้ไขกับปัญหาสำคัญสำเร็จ ขออวยพรให้ชาวราศีพิจิกทุกท่าน โชคดีมีความสุข กราบขอบพระคุณทุกทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ